ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ คือ ซาบซึ้งถึงความรักของพระเจ้าแล้วก็ คือเมื่อสักประมาณ สองสาม อาทิตย์ ได้ที่ผ่านมาค่ะ ได้เจอปัญหาที่แบบค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควร แต่ว่า ต้องบอกว่า พระเจ้าคือ คือพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่จริงๆ พระเจ้าทรงปกป้องเรา คือเหตุการณ์นั้นน่ะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราแย่แล้ว เราไม่รู้จะแก้ปัญหานั้นยังไงแล้ว คืออาจจะไม่เล่ารายละเอียดนะคะ แต่รู้ว่า แต่รู้ว่าเหตุการณ์นั้นน่ะเป็นเหตุการณ์ที่เราเหมือนกับแบบ แย่ที่สุดแล้ว แล้วเรารู้สึกว่า เราขอพระเจ้าให้มาช่วย ช่วยกู้เรา ช่วยแก้ไขเรา และแก้ไขปัญหาสถานการณ์ ต้องบอกว่าสถานการณ์ที่เราไม่ได้สร้างขึ้น แต่เป็นสถานการณ์ที่ คนอื่น เขากระทำโดยที่เขาไม่รู้ตัว แต่สถานการณ์นั้นนะมันทำให้เกิดความแย่มากกับ ในเชิงธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ เราได้อธิษฐานก้มศีรษะลงอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้า แล้วก็ ขอให้พระเจ้าทรงช่วยเรา เพื่อที่จะไม่ให้เรานั้นน่ะ ต้องใช้คำว่าไม่ให้เราตกบ่วงแล้วของเหตุการณ์ที่มันผิดพลาดโดยการกระทำของคนอื่น แต่เรา ดันไปเกี่ยวข้องด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อ่า เพราะว่าโปรเซสของงานบางทีมันไม่สามารถทำคนเดียว มันเป็นการที่ทำต่อเนื่องใช่ไหมคะ เขาทำนี่ไม่ได้บนความตั้งใจ อันนี้เราเข้าใจ แต่เราต้องไปเกี่ยวข้องด้วย ขอบพระคุณพระเจ้าที่ พระเจ้าทรงช่วยแก้ไขสถานการณ์นั้น ทำให้เรารอดพ้น จากสภาพ ที่อาจจะต้องโดนพ่วงเข้าไปด้วย อย่างนี้ดีกว่า ขอบพระคุณพระเจ้าจริงๆ แล้วก็ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระเจ้าประทานสติปัญญา เหมือนพระเจ้ารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พระเจ้าถ้าเราย้อนกลับไป พระเจ้าเหมือนพระเจ้ามาเตือนจิตใจให้เรากระทำสิ่งสิ่งหนึ่งณเวลานั้นคนที่คนคนนั้นได้กระทำผิดพลาดโดยไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ ให้เรากระทำสิ่งสิ่งนั้นเพื่อที่จะ ปกป้องเราในอีก สองสาม อาทิตย์ถัดมา คืออยากจะบอกว่านั่นคือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าจริงๆที่ เราสภาพมนุษย์อะ เราไม่รู้เลยว่าอีกสามอาทิตย์ข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่สามอาทิตย์ย้อนหลังนั้นอะพระเจ้าให้เราทำสิ่งสิ่งหนึ่ง เพื่อที่จะปกป้องสิ่งที่สามอาทิตย์นั้นกำลังจะเกิดขึ้น กำลังจะบอกพี่น้องว่า ขอบคุณพระเจ้าจริงๆแล้วก็ พระเจ้ายิ่งใหญ่มากถ้าเราพึ่งพาพระเจ้าเราติดสนิทกับพระเจ้า เราร้องทูลพระเจ้าเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าคือพระเจ้าองค์เดียวที่จะช่วยเราได้ พระเจ้าปกป้องเราก็เลยอยากจะแบ่งปันตรงนี้ให้พี่น้องฟังแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าตรงนี้ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าครับพระคุณ การทรงช่วยเหลือของพระเจ้ามีทุกวันในชีวิตของเรา